สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ เจอ ออแอ๊ว เมื่อไหร่ทำไมคะ ก็จะพามาชมรถแต่งสวยๆ ทุกคันเลยสำหรับคันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยกับ Ford Everest นะคะ 4x4 ตัวท็อปเลย กับชุด Widebody KIT F-150 นะคะ จัดทรงเมกามาแบบเป๊ะๆเลยกับงานของ Lock Modify ลังสิตนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับชุด Widebody KIT นะคะ ด้านบนเลยนะคะก็จะเป็นฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งชิ้นเลยนะคะ จะเป็นงานเกรด ABS นั่นเองค่ะ จัดทรงเมกานะคะ เป็นสกู๊ปด้านบนค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีช่องลมนะคะ ตัวนี้ก็คือทำโมขึ้นมาใหม่เลยนะคะ จะเป็น 2 ช่องนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นชิ้นเดียวกับตัวฝากระโปรงเลยนะคะนี่สีดำทำสีเข้ากับตัวรถเลย ชิ้นต่อมาก็คือด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงใหญ่เลย ด้านในจะดีไซน์ด้วยตาข่ายรังผึ้งนะคะ ส่วนชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ ตรงโลโก้ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือ Ford FORD นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ชิ้นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกันชนนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีบลอนด์เงินนะคะ ส่วนไฟ 5 จุดตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟแสงสีส้มนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าไฟฉุกเฉินเนาะ แต่ว่าถ้าเปิดไฟหน้าปกติจะเป็นแสงสีขาวนั่นเองค่ะ จัดบล็อกเซ็นเซอร์ให้อยู่เหมือนเดิมครบเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า LED ของ F Sport นะคะ ตัวนี้เลย ก็จะมีไฟรูปตัว C นี่ตัวนี้นะคะ จัดทรงเมกามาให้เลย แสงสีขาวและสีส้มเหมือนกันนะคะ มีไฟลูกแก้วไฟต่ำไฟสูงครบเลยสำหรับตัวนี้สวยงามมากๆ เรียกว่าแบบเป๊ะมากๆกับเมกานะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ขนาดตัวรถใหญ่นะคะ เราเปลี่ยนแก้มข้างให้เลยค่ะ ถอดแก้มข้างเดิมออกและจัดทรงใหม่โมขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่าบอดี้เดิมเนี่ยข้างละ 7 นิ้วนะคะ เท่ากับขอบตรงนี้ก็ได้ค่ะ ขอบฝากระโปรงยื่นออกมาจากตัวรถอีก 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ชิ้นนี้ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อแล้วก็แก้มข้างนั่นเองค่ะ ที่เราต้องเปลี่ยนเลย ถอดตัวเก่าออกและใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนค่ะ คันนี้ยกสูง 3 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ ปีกนกของโย่งเลย อันนี้นะคะสามารถลุยได้อย่างเต็มที่ของโย่งออฟโรดนะคะ ปีกนกสามารถปรับระดับองศาได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวก้อนรองหัวโช้คให้ด้วย และก็ตั้งองศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และมาดูในส่วนของแม็กยางนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ 22 ทรงเมกาเลยค่ะ ออฟเซ็ตอยู่ที่-44 นะคะ ก็คือฐานเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวรถ 44 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับยางแอมนะคะ เป็นยาง 35 เป็นยาง mud terrain นั่นเองค่ะ ก็คือหน้ากว้างเนี่ย 35 นิ้วนะคะ แล้วก็สูงจะอยู่ที่ 1.5 ระยะขอบแม็กถึงระยะพื้นนะคะ แล้วก็ R22 คือขอบแม็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นยาง mud terrain ของแอมเกาะถนนแน่นมากๆ แล้วก็ยางของเขาดี ยางเซตนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับรถ Everest ยกสูง 3 นิ้ว ลงตัวมากๆเลย ด้านข้างนะคะยังไม่พอก็ยังติดครอบกระจกสีดำด้านให้ด้วย แล้วก็บันไดข้างนะคะ เปลี่ยนให้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะคะ ดีไซน์ของเขาจะดูเรียบหรูทรงสปอร์ต แต่แข็งแรงและทนทานพร้อมใช้งานมากๆเลย ตัวนี้มาพร้อมกับไฟส่องเท้าให้ด้วยนะคะ เวลากลางคืนไฟจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะของ Hamer แข็งแรงและประกันสินค้ามีคุณภาพนะคะสำหรับ Hamer ด้านหลังนะคะชุด Wide Body อีก 2 ชิ้นนะคะ ครอบในส่วนของประตูแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็คือนูนออกมาตัวนี้จะเป็นชุดครอบนะคะ ติดเข้าไป จะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็จะเป็นส่วนของสีดำเงา แล้วก็คิ้วล้อที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เว้าในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนะคะ ส่วนด้านหลังก็จัดเซตให้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรสอบถาม OL ได้ค่ะ ที่ 064-695-5362 OL อยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์คนะคะ มารับชมกันได้นะคะสำหรับจัดส่ง F150 Wide Body Kit นะคะ จัดได้ทั้งตัวโฉมเก่าและ Next Gen ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย